สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิริยาดาบุหงา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3/6โรงเรียนอนุบาลกระบี่ 大家好，我叫สิริยาดาบุหงา ในปีนี้อยู่ในระหว่างการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทางโรงเรียนอนุบาลกระบี่จึงไม่สามารถจัดงานตรุษจีนที่โรงเรียนได้ โดยได้เปลี่ยนรูปแบบมาจัดงานตรุษจีนออนไลน์แทนค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่พวกเราชาวอนุบาลกระบี่ หนูขอนำคลิปคำอวยพรจากท่านผู้อำนวยการสุเทพบุตร และท่านรองทั้ง4ฝ่ายงาน มาเปิดในช่วงเวลาอันมงคลนี้ด้วยค่ะ
ต้าเจียห่าว ผมนายสุเทพเปียกบุตร ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกระบี่นะครับ ปีนี้ สถานการณ์โควิดเนื่องในวันที่ตรุษจีนปีใหม่ของจีนเราไม่สามารถดำเนินการจัด ภาคปกติได้ ก็เลยต้อง รบกวนท่านผู้ปกครองและก็ลูกๆทั้งหลายว่า ยังไงก็ต้องจัดยังไงก็ต้องสวัสดีปีใหม่กับลูกๆนะครับท้ายที่สุดแล้วในปีใหม่นี้ ก็ขอ อวยพรให้ลูกๆนะครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ลูกๆสมความปรารถนาจบชั้นสูงสุดของโรงเรียนได้เกรดดีๆได้ไปเรียนต่อโรงเรียนที่ดีๆตลอดไปครับ 新年快乐老虎年。
ผู้เหนียนตาจี้สวัสดีค่ะดิฉันนันทนาสิริแก้วรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกระบี่ค่ะสำหรับกิจกรรมวันตรุษจีนนะคะของชมรมภาษาต่างประเทศโรงเรียนอนุบาลกระบี่นั้นในปีนี้นะคะก็เป็นไปตามสถานการณ์นะคะการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะทางคณะคุณครูก็ไม่ให้นักเรียนนั้นได้สูญเสียโอกาสทางการเรียนรู้นะคะก็จะมีกิจกรรมออนไลน์นะคะในปีนี้ซึ่งมีกิจกรรมที่หลากหลายให้นักเรียนได้แสดงออกนะคะทางศักยภาพนะคะก็ขอให้ลูกๆนักเรียนทุกคนนะคะได้มีความสุขนะคะและก็สนุกสนานใน วันขึ้นปีใหม่ของจีนในปีนี้นะคะและก็ให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิด -19 ค่ะ新年快乐恭喜发财谢谢。
ต้าเจียห่าว สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสารพีศรีทัน รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกระบี่ ปีนี้สถานการณ์โควิดนะคะ เลยทำให้กิจกรรม ตรุษจีนของโรงเรียนเรานะคะ ไม่สามารถดำเนินการได้ตามปกตินะคะ ใน เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่จีนนะคะ ดิฉันก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีความสุข มีความเจริญ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ประสบความสำเร็จทุกประการค่ะ ซินเจิงหลูอี้ซินเหนียนฟ้าฉาย เซียเซีย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางธนพรบุญเรืองขาว รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกระบี่ ในโอกาสวันตรุษจีน ขอให้ผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนมีความสุขในปีเสือ สุขภาพแข็งแรง โชคสวย รวยทรัพย์ 虎年大吉身体健康大吉大利สวัสดีปีใหม่ปีเสือค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสิริพันธ์แซ่ด่าน รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกระบี่สำหรับวันนี้นะคะก็จะมาอวยพรวันปีใหม่จีน ให้กับนักเรียนโรงเรียนอนุบาลกระบี่ทุกคนค่ะ ปีนี้เป็นปีแรกในการจัด วันตรุษจีนสำหรับ ระบบออนไลน์นะคะ ก็ปีใหม่นี้อยากจะอวยพรให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ ชุนเจียควายเลอขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ
ขอขอบคุณคำอวยพรจากผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ